สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เนาะ มาดูกัน พลังงานที่คุณกำลัง affirmation มาช่วงเวลานี้กำลัง manifest อะไรต่างๆเนาะ มีพลังงาน love and relationship นะคะ health and well-being work and career I attract only positive, supportive, fun, loving people into my life นะคะ Health and well-being นะ work and career นะคะ จากพลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูซิ My body always lets me know what it needs นะคะ I am successful in every road that come my way มนว่ามันเป็นช่วงที่คุณอยากที่จะทำอะไรให้มัน success ประสบความสำเร็จนะคะ ในเส้นทางที่คุณเลือกเดินเนาะ อืม แล้วก็มนว่าคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดขึ้นเนี่ย มนว่าเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ตัวชาวธาตุไฟเนี่ยรู้สึกว่าอยากที่จะดึงดูดความรักที่ดีที่เป็นความรักที่ support เป็นความรักที่ positive นะคะ เป็นพลังงานความรักที่เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่อะในการที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ประมาณนี้เนาะ จังหวะเวลาโอกาสโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรับรู้ว่าเหมือนกับคุณต้องการอะไร มันเป็นแนวทาง มันเป็นสิ่งไหนยังไงบ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ ในทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นนะ มนว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย มนว่าช่วงเวลานี้คุณก็ดูแลมากขึ้น เหมือน เอ่อ รู้ว่าร่างกายเราต้องการอะไร อะไรมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักนะ มนว่าคุณเลือกถูกแล้วแหละในการที่จะดึงดูดพลังงานที่ใช่ หรือมีเป้าหมายในการที่จะดึงดูดเฉพาะนะ only นะคะ positive supportive fun loving people into my life นะคะ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณเนาะ เพราะมนว่าการที่เราจะดึงใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเรา หรือมีพลังงานอะไรบางอย่างเนี่ย มันต้องค่อนข้างที่จะใช้เวลา อืม พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับมันต้องใช้แรงกายแรงใจ ฉะนั้นพลังงานที่คุณจะจ่ายไปหรืออะไรเงี้ย มันว่ามันต้องคุ้มค่าด้วยนะ เรามาดูซิว่านะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้เนาะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มีพลังงานหนึ่งเหรียญขึ้นมา หกถ้วยค่ะ สิบไม้เท้า แปดไม้เท้า แล้วก็ The Fool ขึ้นมา เราว่ามันจะมีการสื่อสาร มีการส่งข้อความ ได้รับข่าวดี ได้รับการอัปเดตนะคะ กับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่รอคอย มันมีจังหวะ มีโมเมนต์ของการเปลี่ยนแปลง มีจังหวะของการเป็นอิสระในตัวเอง การเริ่มต้น หรือมีแนวทางที่เป็นทิศทางของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ ที่มันจะก่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ทีนี้พลังงาน สิบไม้เท้าเนี่ย มนว่าเป็นอะไรที่จะได้มีการแสดงออกถึง passion นะคะ ถึงความมุ่งมั่น ถึงความตั้งใจในตัวตนของคุณเองนั่นแหละ ให้ไปอยู่ในเว หรืออยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกว่า เออ มันเหมาะสม มันดีสำหรับตัวตนของคุณนะคะ ประมาณนี้ มันมีพลังงานในรูปแบบของการที่จะได้มีการสื่อสาร หรือว่าได้รับข้อความ ได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยเนาะ ประมาณนี้ มันว่ามันจะมีการอัปเดต มีการสื่อสารมาของเรื่องราวอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มันเป็นจังหวะ เป็นโมเมนต์ที่จะมีพลังงานที่ดี มีพลังงานที่เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นเนาะมันมีรูปแบบของการเริ่มต้นหรือว่าโอกาสนะคะ ทางความรักที่กำลังจะเข้ามา อืม แล้วก็เป็นพลังงานของการ support ในเรื่องของความรู้สึก ความดูแลเอาใจใส่ ความห่วงใยนะคะ มนว่าช่วงเวลานี้คุณก็จะทำอะไรในรูปแบบที่ตามใจของตัวเองมากขึ้นด้วย แล้วก็มันมีพลังงานความรู้สึกว่าคุณจะใส่ passion ใส่ความพยายามเข้าไปกับอะไรบางอย่างเพื่อให้มัน success หรือว่าสำเร็จผลในรูปแบบที่เรา plan หรือในรูปแบบที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ คือมันดูต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีพลังงานโอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นในในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วยนะคะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะ มนว่าเร็วๆนี้ก็คงได้รับการสื่อสารหรือว่าได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างที่มันจะปรากฏขึ้น แล้วก็เป็นทิศทางที่รู้สึกว่ามีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สองไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญ มีพลังงานที่เป็นไพ่เดทนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ มีพลังงานสองถ้วยขึ้นมา รูปแบบโอกาสทางความรักทางความรู้สึกนะคะ การเริ่มต้นพลังงานที่เรารู้สึกว่ามันดีต่อใจ มันเป็นพลังงานของการ rebirth เป็นพลังงานของการ learning เป็นการแบบเรียนรู้นะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนว่ามันมีเรื่องราวของพลังงาน partner นะคะ จังหวะ moment ของการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไปอยู่ใน way ในสถานการณ์นั้นๆ เนาะ จะมีการ learning เกิดขึ้น มีการ rebirth ความสัมพันธ์ก่อเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็มันคิดว่ามันจะมีเรื่องของพลังงาน partner เรื่องของพลังงาน passion ที่มันจะ เอ่อ ก่อเกิดขึ้นมา แล้วก็เรารู้สึกว่าในทางเดินใน step ของการ planning การวางแผนวางแผนต่างๆ มันจะต้องไปในทิศทางไหนยังไงบ้าง มีการเริ่มต้นไปในแบบนี้แบบนั้นนะคะ โอกาสทางความรักที่มันกำลังจะปรากฏขึ้นมา มันว่าชาวธาตุไฟคุณได้เจอโอกาสที่คุณรู้สึกถูกใจ รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดี อืม เป็นรูปแบบของพลังงาน passion ความรู้สึกนะคะ การเริ่มต้นแล้วก็การเรียนรู้นั่นแหละ มันว่ามันเหมือนกับบางคนอาจจะมีพลังงานเดิมๆ มีพลังงานเก่าๆเข้ามาแบบมีส่วนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องในช่วงเวลาต่อจากนี้ด้วยก็ได้นะคะ สำหรับบางคนนะ มันมองว่ามันจะมีการ learning มีพลังงานที่แบบมันจะส่งตรงมาถึงคุณ แล้วก็เหมือนว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ย บางคนอาจจะมีลักษณะของแบบพลังงานคุณสมบัติการเป็น partner เช่น การแบบมีโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่มันแบบจะก่อเกิดขึ้นนะคะ ใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะคิดว่าพลังงานเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ learning นะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่านะคะ อ่า การ take action หรือว่าสิ่งต่างๆที่จะปรากฏขึ้นกับคุณเนี่ย มันจะไปในทิศทางไหนเนาะ ในรูปแบบที่คุณจะได้รับการ take action เกิดขึ้นนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้จ้า อุ๊ย มันมีเรื่องของการขอโทษอะไรเปล่า หรือมีการ healing ความรู้สึก มีพลังงานการ support นะคะ มีพลังงานของการส่องการประเมินดูทิศทางแนวทางของความสัมพันธ์ มีโอกาสของการได้เริ่มต้น แล้วก็พลังงานความชัดเจนที่มันจะก่อเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าเป็นเป้าหมายเป็นอะไรที่ชัดหรือว่าเราวาง planning เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเอาไว้เนาะ มันเหมือนกับเราเริ่มที่จะมีเป้าหมายปลายทางหรือมีพลังงานความสุขในแบบของเรา มี เอ่อ แนวกระบวนการคิดการส่องประเมินในทิศทางต่างๆนะคะ ภาพรวมพลังงานการ support การ healing ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันว่าเออมันก็เป็นไปใน way ที่คุณจะได้เยียวยารักษาจิตใจตัวเอง แล้วก็มนว่าพลังงานที่เข้ามาต่อจากเนี้ยมันก็จะเป็นพลังงานของการ support ใจ support กับเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าต้องการการสนับสนุนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ เป้าหมายปลายทางที่มันเป็นการแบบมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปต่อเนาะ ประมาณนี้ คือมนว่ามันจะเป็นในลักษณะการส่องประเมิน ประเมินดูซิเราจะไปใน way ไหนทิศทางไหนได้ แต่ว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็มันมีความ shining ออกมาว่าเราน่าจะได้เห็นปลายทางเห็นเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ซึ่งมนคิดว่าปลายทางเป็นอะไรที่มีความสุขสมหวัง แล้วก็โดดเด่น shining เนาะในแบบที่เป็นตัวคุณนะคะ เราขอดูหน่อยว่าพลังงานอะไรเนาะที่คุณควรต้องรู้นะคะ ชาวธาตุไฟ เด็กถือถ้วยนะคะ สองดาบมีพลังงาน หนึ่งดาบมีพลังงาน ควีนถือเหรียญ แล้วก็มีพลังงานหกไม้เท้าขึ้นมาเนาะรูปแบบพลังงานของ Passion นะคะ โอกาสทางความรู้สึกนะคะ โอกาสทางความรัก มีพลังงานความชัดเจนที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นพลังใจในรูปแบบของโอกาสทางเลือกนะคะ แนวทางต่างๆในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ การเริ่มต้น เป็นพลังงานความรักที่มันแบบจะก่อเกิดขึ้นนะ ในสเต็ปในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ Passion พลังงาน ความรู้สึก ความชัดเจน แล้วก็แนวทางในการที่แบบมันจะได้รับการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเนาะ มันว่ามันจะเป็นทิศทางที่เป็นการสื่อสารในเรื่องของแนวทางที่มันจะชัดเจนและเกิดขึ้นจริงนะคะ ประมาณนี้ คือเราคิดว่าคุณน่าจะได้มีโอกาสมีทางเลือกแหละที่เข้ามา แล้วก็ อ่า บางคนก็อาจจะยังรู้สึกลังเลใจ แต่ว่าพอคุณที่ชัดเจนกับเป้าหมายในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าแนวทางต่างๆ แล้วเนี่ยมนว่า มันก็จะมีลักษณะของความจริงใจแนวทางอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ Passion เป็นความรู้สึกที่จะนำพาตัวเราเอง ให้ไปอยู่ในจุดที่ success สำเร็จ เอ่อ อย่างที่ตั้งใจเนาะ ประมาณนี้มีโอกาสในการเริ่มต้น แล้วก็เป็นพลังงานในการ support ที่ดีนะคะ มนว่าเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าทิศทางแนวทางจะเป็นยังไงนะ เป็นยังไงอีกจ๊ะ มันเหมือนอาจจะต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้การพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆ ให้เกิดความรอบคอบนะคะ ให้มีพลังงานการ support ใจ ให้มีพลังงานการ support ความรู้สึกเข้าอกเข้าใจนะคะ เราอาจจะมองในมุมมองของอีกฝั่งหนึ่งด้วย ถ้าเรามองแบบว่าแค่มุมเราอย่างเดียวเนี่ย เหมือนว่าโอกาสในการที่จะต่อยอดไปต่อมันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากเนาะ ทีเนี้ยมนว่าต้องตัดความกังวล ตัดความคิดมากออกไปบ้าง เลือกทำตามสัญชาตญาณได้ไหม ทำตามได้ แต่ณช่วงเวลาเนี้ยมนว่าลองมองในมุมที่มันกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการคิดในการตัดสินใจได้เลย เรามาดูสำรับอื่นกัน มาดูซิว่าอยากจะขยายเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ Seven of Water นะคะ เก้าเหรียญ แปดดาบนะคะ มีพลังงาน The World มีพลังงาน Page of Air เด็กถือดาบ เหมือนว่าเป็นรูปแบบของการวิเคราะห์ การประเมินสถานการณ์ การที่เราบริหารจัดการแล้วมันมีเงื่อนไขทางความรู้สึกบางอย่างนะคะ ซึ่งมนว่าคุณจะเน้นไปในแนวทางของการ treat ตัวเอง หรือว่าการดูแลตัวเองให้ดี การแบบมีความสุขในแบบของตัวเอง แฮปปี้กับตัวเราเนาะ มันมีพลังงานของความแบบ เอ่อ ที่เราจะมีความ independent ขึ้นมาอยู่ในช่วงเวลานี้ ก็คิดว่าเปิดได้ เปิด choice ได้ เปิดตัวเลือก ทางเลือกในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้นะคะ พลังงานประมาณนี้ พลังงานการแบบ support ใจ support ความรู้สึกเนาะ เหมือนว่าเดี๋ยวมันจะได้มีปลายทางหรือโอกาสที่เรารู้สึกว่ามัน success มันสำเร็จกับชีวิตหรือแบบสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจเอาไว้ แล้วก็พลังงานของการวิเคราะห์สถานการณ์แนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ ให้มันอยู่ในจังหวะโมเมนต์ที่เราพร้อมสำหรับการปรับเปลี่ยน หรือพร้อมสำหรับการก้าวไปสู่ความสำเร็จที่วางเอาไว้นะ เพราะมันคิดว่าคุณมีหนทาง มีทางเลือกอะไรต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกเยอะมากมายเลยทีเดียว เป็นพลังงานการ success สำเร็จสมหวังนะคะ ถ้าเราแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากพอเนาะ ขอดูหน่อยสิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเออให้กับชาวธาตุไฟบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ต่อจากนี้อะเนาะ Move on จากปัญหาเนาะ แล้วก็มีความเชื่อมีความหวังค่ะว่าคุณสามารถเดินหน้าไปข้างหน้าได้ ไพ่ออกมาพูดถึงพลังงานการ transform การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง การมีพลังงานที่เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานมันมีในเรื่องของจังหวะโมเมนต์ ทางความรักทางความรู้สึกที่เกิดขึ้น ความเข้าใจพลังงานของ compassion ความแบบเห็นอกเห็นใจ ความพยายามที่แบบมนมองว่าเออเรื่องของการที่เรามองแบบมุมเขามุมเรา เข้าอกเข้าใจคนอื่นด้วย คือเรามองในทิศทางเดียวในมุมของเรามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการที่เราจะไปกันเป็นคู่เนาะ ฉะนั้นก็ต้องมองในทั้งสองมุมนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสของการ success มีโอกาสของการที่จะได้เริ่มต้นขึ้นมาอยู่เนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการตระหนักได้ เป็นช่วงเวลาของการที่มันจะสำเร็จ success ในรูปแบบที่มุ่งหวังในรูปแบบที่ตั้งใจนะคะ กับความรู้สึกที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะเป้าหมายแนวทางทิศทางต่างๆ ความหวังอะไรบางอย่าง คือมันว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง transform แล้วก็มันมีเรื่องของความแบบ freedom ความเป็นอิสระในตัวตนนะคะ มันว่ามันน่าจะได้มีเรื่องราวหรือมีทิศทางดีๆที่จะเกิดขึ้นเนาะ มันจะได้ ending กับปัญหาสถานการณ์ต่างๆด้วย ความเข้าใจอะไรบางอย่าง มันว่าเริ่มต้นใหม่แล้วก็มีพลังงานที่แบบสดใสกว่าเดิมได้เลย พลังงานจะซันขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ขอดูหน่อยว่าแบบไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะกับชาวธาตุไฟบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Crystal Card กันนะคะ Spaceship นะจ๊ะ Don't be afraid to sing be fine เป็นตัวของตัวเองเนาะ โอ้ อยากแบบให้ชีวิตเราไปในทิศทางไหนคุณเพ้น คุณออกแบบได้เลยนะ มันว่า Paint the sky sun back into your sky มันว่าแสงสว่างหรือแนวทางอะไรที่ใช่ มันว่าคุณออกแบบได้อะ เออ แล้วก็สิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นจุดสิ้นสุดนะ หรือแบบที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆอะ มนว่าอย่ากลัวที่จะทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบ หรือคุณวางเป็นเป้าหมายแนวทางในชีวิตของคุณเอาไว้ มนว่ามันมีอะไรที่จะนำพาคุณไปสู่ทิศทางที่ดี อยากให้เป็นตัวของตัวคุณ แล้วก็เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่มันแฮปปี้สำหรับตัวคุณนะคะ เราไปดูพลังงาน Crystal Card กันหน่อยว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราไปดูลัคนาราศีกันนะ Crystal Card นะคะ มันขออีกใบหนึ่ง มา มาดูสิ สวยงามอ่ะ <laughs> สีมาแบบสวยงาม อู้ อุ๊ย จริงไหมเนี่ย จริงๆมดคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณจะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ เชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง สิ่งที่บอกคุณมาจากภายในอะค่ะ มันว่ามัน มัน มันจะบอกคุณแล้วว่าสิ่งที่คุณควรต้องเชื่อ สิ่งที่คุณควรต้องฟังคืออะไร ความรู้สึกข้างในจิตใจของคุณ การ connection เชื่อมต่อ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณความรู้สึกเนาะ ที่มันจะทำให้คุณแบบมีทางเดินในเวที่ใช่อะ แล้วก็ มันว่า calm down ตัวเองหน่อย มีความสงบ มีสติ มีสมาธิ คือหลายๆอย่าง มดว่าเดี๋ยวคุณก็กำลังจะได้รับคำตอบอะไรแล้วล่ะค่ะ โอ้โห จึงไม่ไหวนะ อ่ะ มาดูซิ ลัคนาราศีอะไร กรกฎ ธนู สิงห์ ตุลนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ